เก่งจะต้องหาจุดของเก่งเองพี่เขาจะบอกว่าจุดประมาณนี้แต่เก่งต้องขยับหา พอทิ่มไปเก่งจะรู้เองว่าตรงนี้มันจะบอกเก่งเองอะความรู้สึก กดลงไป
เก่งอย่าวางสากตรงแบบนี้เก่งต้องออกมาข้างหน้าประมาณ45 องศา ให้
เออเออเอียงเอียงสากนิดนึงนี่มันจะเป็นอย่างนี้
ไม่
เห็นไหมพี่เอียงสากอย่างนี้พี่ไม่ทำแบบนี้เอียงสากมา
ตรงมันจะไม่ได้น้ำหนักไงมันเออวิถีมันจะไม่ได้วิถีหัวมันจะไม่ได้
มันไม่เห็น เอาน้ำหนักตัวลงไป
แม่จุนจีต้องถางสากมันออกไปนอกตัวหน่อยค่ะเหมือนเฉียงเฉียงอะแม่มันตรงไม่ได้ตรงตัวเรามันจะนั่นให้ สากมันต้องเฉียงนิดนึง มันต้องไปไกลหน่อยเออเออเอาหางมันไปไกลๆ แม่ แม่ของ แม่ อยู่ตรงไหนคะ ไม่ได้เข้าไปในจักรแล้นะอยู่ตรงเนินเนี่ย